มามามาพี่น้องสิมาพามายามเบ็ดรอบเที่ยง รอบเที่ยงรอบเที่ยงเหยื่อมันยังบ่หมด มันเหยื่อมันบ่หมดมามาเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ มามามาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน จังได้สิหมานอยู่บ่เอาแล้ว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  ถือกะนี่กบกบ <laughs> พี่น้องพี่น้อง ได้กบได้กบ เอาใส่เบ็ดปลาพอได้กบบาทนี่ คือหมานแท้อันนี้ พี่น้องเอ้ยดิ ใส่เบ็ดปลาพอได้กบ โอ้ ได้กบใหญ่พูด พี่น้องเอ้ยหมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว <laughs> ใส่เบ็ดปลาพอได้กบบาทนี่ นี่ อย่ามันหลุดอย่ามันหลุดพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ อาโธ่ คักแท้นี่ ใส่เบ็ดปลาพอได้กบบาทหมาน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 พี่น้องเอ้ยหมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว เห็นได้ย่านมันหลุดบาทนี่ ว้าย